ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม ตอนนี้เราอยู่เกม Genshin Impact นะครับผม ก็คลิปนี้จะเป็นคลิปที่จะมาอัดเรียกว่ากิจกรรมก็คือ จิบแห่งความฝันอันมัวเมาแหมชื่อ ไม่ธรรมดา แล้วผมว่าอันนี้ผมสนใจตั้งแต่ตอนที่มันประกาศแล้วแหละว่ามันจะเพิ่มอันนี้มา ผมสนใจมากเลย เพราะเราจะได้เป็น นักชงบัตรเป็นนักชงละ เดี๋ยวดูซิ เราก็อยู่ใน quest นี่ อันนี้คือผมต้องขอสารภาพอย่างหนึ่งนะครับผู้ชมคือ ผมเนี่ยได้เล่นไปนิดหน่อย แต่ว่าลากยาวมากเลย เดี๋ยวผมจะอธิบายย้อนหลังให้สั้นๆนะครับ คือเรามาที่นี่เราเหมือนมารับเออตำแหน่งเป็นบาร์เทนเดอร์ โดย เราก็แบบคุยกับลุงบาร์เทนเดอร์ตรงนี้ แหม แล้วก็ พอเรารับงานปั๊บ ยังเรียกว่ายังไม่ได้รับงานสิ ต้องเรียกว่าลุงบาร์เทนเดอร์ได้ขอให้เราชง อะไรสักอย่างหนึ่งก็คือเป็นกาแฟให้กับลุงบาร์เทนเดอร์ แล้วเราชงไปปั๊บแล้วลุงบาร์เทนเดอร์บอกเออ อร่อยดีเขาเลยยกงานบาร์เทนเดอร์ให้เรา เพราะลุงแกเหมือนจะไปพักอะไรนี่แหละ ผมจำไม่ค่อยได้ละแล้วลูกค้าคนแรกมาก็เรียกว่า ของจริงเลยครับแหมก็คือคายักกับโรซาเลีย นี่มาไม่ครบแก๊งเนี่ย นี่ต้องแบบว่า แบบโอ้ขาดอีกสองคน ผมว่าอีกสองคนท่านผู้ชมก็น่าจะรู้แหละว่าเป็นใคร แล้วหลังจากที่ผมเออชง เอ่อชาแล้วก็กาแฟให้กับ โรซาเลียแล้วก็คายะไปแล้ว คุยเสร็จปั๊บก็ได้รู้ข้อมูลมาอีกอย่างหนึ่งคือ ชาวมอนสแต็กเนี่ยเป็นคนที่ว่างงานกันเยอะมากเลยแหมผมก็ไม่แปลกนะ เพราะว่าตอนที่ เล่นแรกๆมอนสแต็กเนี่ยคือเหมือนว่างงานกันเยอะแหละ ไม่ค่อยมีใครทำงานหรืออะไรเลย มา มาดงมาดื่มเต็มที่มา ก็หลังจากที่เราได้คุยกับคายะและโรซาเลียปั๊บ ดีลุกก็มาอยู่ตรงนี้ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามาตอนไหน มางั้นเรามาคุยกับดีลุกเลยดีกว่า
あ、ディルックの旦那。
暇とはどういう意味だ？君たちがバーテンダーをしていると聞き、様子を見に来ただけだ。
แหม เจ้าของร้านผมมาเองเลยเนี่ย มาตรวจงานปะเนี่ย
おお、さすが。
で、バーテンダーの体験はどうだ？
そうだな。聞くのが早すぎるぞ。
いや、今の気持ちを聞きたいだけだ。楽しめそうか、それとも不安に感じているだろうか。なるほど。
ก็เพิ่งเคยทำครั้งแรกนี่
おい、おいらには聞かないのか？おいらの感想は。
うん、ならいい。よかった。グレーバレーサンセットを作ってくれないか。サイズは任せる。ああ、急がなくて大丈夫。
ก็ไม่ได้รีบเว้ย ว่าแต่มันคืออะไรวะ โอเค ขอดูสูตรแป๊บ เออ มันคือ อ๋อ อันนี้เนี่ยสามช็อตเลยล่ะ จัดไปพี่ เทครับ สำหรับเดลุกนี่ เท่าที่ผมเห็นนะ น่าจะเป็นคนที่ไม่ได้ไม่ได้กินเยอะ งั้นเราเอาจัดแก้ว แก้วเออกลางไปให้เลยแล้วกัน <laughs> อ่ะ ดื่มให้สบายใจ จริงๆอย่าเอาแก้วเล็กนะ แต่แต่แก้วมาแบบนั้นแล้วก็น่าจะนั่นแหละ
悪くない味だ。
โอ้ไม่ต้องชมครับ เมื่อกี้เสียดายที่ดีลุกมาไม่ทันจะได้เห็นสองนักดื่มมามาที่นี่ด้วย
材料がいいからな。新鮮な果物を使ってるから。
なるほど。モンドの大地に感謝するとしよ
อืม
う。グレーバレーサンセット。僕がまだ子供だった頃、父さんが材料、どんなものを作ればいいのか、どうやって作ればいいのか。最終的に僕が作ったのが、このジュースだった。
อ๋อ เพราะงั้นเลยชอบดื่มน้ำแบบองุ่นสินะ แบบว่าเลยแบบทำให้ชอบชอบดื่มน้ำองุ่น แล้วก็ไม่ค่อยชอบไวน์ด้วย
え
父さんも驚いていた。ただ当時の僕は、ジュースは甘いものだとばかり考えて、今思えば、あれほど稚拙で短絡的な考えもないだろう。うん。
อืม
僕は、そんな風に考えたことだが、それから、君に渡したいものがある。ただ、
อะไรเหรอครับ
君がバーテンダーとしてもっと経験を積んだ後に渡すとしよう。君の実力なら。
おいらも応援するぞ。
ああ、君たちの成果に期待してる。
時間があったら。
แม่ ผมพูดตามตรงนะว่านี่แทบจะเอาระบบจาก Harvest Moon มาเยอะแล้วเนี่ย แต่ยังไม่เยอะพอ มันต้องมีเยอะมา สองสามคนอะใครปะไหนเขาดูหน้าหน่อย เดี๋ยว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 เข้าใจนะว่า ผมเข้าใจนะสองคนนี้ แต่มาได้ไงครับ คุณจงหลีครับ คุณมาได้ไงไม่ทราบ เดินทางมาไกลด้วยเนี่ย
しょ、勝利？
ปกติก็ไม่เห็นออกจากเหลียเย่เลยนี่จู่ๆมาที่นี่นี่ โอ้ น่าแปลกใจซะจริงๆ
久しいな、二人とも。息災だったか？
ช่วงนี้เหรอ สาหัสสากันอยู่ กำลังเก็บไพวอลเจมเพื่อจะสุ่มตู้ของไรเดน แหม ความฝันเหรอ อยากได้ไรเดนสิ แหม อุตส่าห์เล่นเนื้อเรื่องจบไปหยกๆนี่ อยากได้ตัวละคร อุตส่าห์อยากสุ่มยาเอะก็ไม่ได้ หวังว่าไรเดนคงจะออกให้นะ
いやいやいや。
悠々と闊歩するのであれば、目先のものだけにとらわれていてはならない。自由で豊穣なる風の国、実に良きところだ。
โอ้ นี่ร้อยวันพันปีจะออกมาจะออกมาพักผ่อนแล้วเนี่ย ให้ตายเถอะ แต่ก็ยังน่าแปลกใจอยู่ดีว่าทำไมยังเดินทางมามาไกลขนาดนี้ด้วยแล้วเนี่ย
だが、ここでお前たちに会えるとは思わなかった。では、演歌茂り場で一杯入れてもらおう。濃いめで頼む。
เข้มๆเหรอ โอ้แสดงว่าต้องใส่เยอะมากเลยเนี่ย มาเช่นเคยครับ ดูสูตร ผมยังจำไม่ได้ครบทุกสูตรนะเนี่ย ต้องดูก่อน อันนี้เดี๋ยวนะ ชาใช่ไหมเนี่ย อาชา เข้มๆอะจัดไปห้าช็อตไปเลย <laughs> ห้าช็อต ขอเข้ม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  อ่ะ คนแค่นี้แหละ แน่นอนครับจงหลีเป็นคนที่ดื่มมันห้ามไม่ได้เยอะ เพราะงั้นเราแก้วเล็ก อันนี้จากที่ที่ผมสังเกตนะ เพราะจงหลีรู้สึกเป็นคนที่ไม่ชอบดื่มแบบอะไรเยอะๆเลย ดื่มน้อยอ่ะ เขาได้ดู
待たせたな。
うん。透き通る茶の色は美しく、口当たりも甘く芳醇。そして後からカカの香りが広がっていく。
おお、勝利はお茶を飲むにしても、オイラだったらごくりと一口で飲んで。
丁寧に心から味わうことは、茶を入れてくれた人に対しての敬、いい茶とはめったに出会えないものだ。そして、その茶で人を喜ばせることができるものは、さらに貴重な存在と言える。
そっか、なるほどな。じゃあ、お茶の味わい方をオイラにも教えてくれよ。
ああ、茶葉にはそれぞれ特徴がある。茶を飲んでいくうちに、それが自然と分かってくることだろう。茶の香りを嗅ぐことで、その良し悪しも多少わかるようになるはずだ。
ใช่ เอกลักษณ์ของชาจะเป็นตัว ตัวของตัวเองมากๆเลย คือ ชาเนี่ยพอเราดื่มเข้าไปมันก็จะสัมผัสความแตกต่างได้ แต่ถ้าเป็นคนที่แบบ แบบว่า ดื่มชามาเยอะอะ เอ่อชาไม่ยังไม่ต้องแตะลิ้นครับ แต่แค่ดมกลิ่นก็รู้แล้ว เพราะว่าชาบางบางอันอะ พอมันเข้มข้นกลิ่นมันจะแบบดี หรือไม่เข้มข้นกลิ่นมันจางอะไรก็ว่าไป เพราะงั้นคนที่ดื่มชาเยอะๆแค่ดมก็สามารถรู้ได้แล้วว่าชานั้นอ่ะ เป็นชาแบบไหน ดีแค่ไหนอะไรประมาณนี้
湿った匂いと強く焦げた香りがする茶は質の良くないものだ。一方、甘美でまろやかな香りがする茶は質がいい。
อ่ะจบแล้วอ่ะสั้นจังวะ อุตส่าห์อันนี้ตั้งสามบรรทัด ก็อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้คือ กลิ่นของชามันเป็นมันเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วของแต่ละอัน อย่างที่ผมบอกเช่น ชาที่แบบว่าคุณภาพต่ำก็จะมีกลิ่นไม่กลิ่นไหม้ขึ้นมาหน่อยไม่ฉุนเลยแบบ ชื้อชื้นคือ ชื้นหนาวง่ายคือกลิ่นไม่ค่อยดีอ่ะแต่ถ้าเป็นชาที่แบบดีแบบว่ามีคุณภาพสูงก็คือเราจะได้กลิ่นแบบหอม ได้กลิ่นหอมทันที แล้วได้แบบเราได้กลิ่นแบบชาใบชาแบบอ่อนๆด้วย เลยทำให้เราสามารถรู้ได้เลยว่าเฮ้ยชาตัวนี้ดีนะ ไอ้อะไรเงี้ยแต่นี่ก็เป็นพวกชาที่แบบว่า เป็นน้ำร้อนนะครับไม่ใช่ชาเย็นนะคือเป็นพวกถ้าเป็นพวกชาแบบเย็นๆเนี้ยเราไม่ไม่ได้กินแน่ๆเพราะแบบว่าเราเราแบบผมไม่รู้อะว่ามันจะเป็นชาดีหรือชาแย่จนกว่าลิ้นเราจะแตะ แต่ถ้าเป็นชาร้อนเราสามารถรู้เลยเลยว่าชานั้นมันดีแค่ไหน
よりこだわりたいのであれば、リーウェに古くから伝わる品香杯を使うといいだろう。これは香りを味わうための専用の茶器だ。
อืม ภาชนะเหรออันนี้ผมพอพูดถึงชาเนี่ยผมนึกถึงภาชนะของเออ กิน ไม่ใช่กินดิเรียกว่าดื่มชาของญี่ปุ่นมากเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้นะครับ อันนี้ผมรู้สึกว่าชอบนะรู้สึกว่าเวลาผม เห็นน่ะผมรู้สึกเฮ้ยมันแบบใช่เลยอ่ะ ยิ่งเป็นชาเขียวที่แบบญี่ปุ่นเขากินกันจะจุดๆเลยนะแบบโอ้โหยิ่งเข้ากันเลย
ど、どうしよう。なんだかこれまでずっとお茶で損を。
気にするな。学問とは奥深いものだ。いつ始めようとも遅すぎるということはない。
ใช่แล้วเขาถึงบอกเลยว่าการเรียนรู้ของคนเราอ่ะมันไม่มีที่สิ้นสุดหรอก มันมีแต่เรียนรู้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะ เพราะงั้นบางคนจะมาเรียนรู้อะไรแบบใหม่ๆก็ไม่เห็นแปลกครับอย่าง ผมยกตัวอย่างให้ง่ายอย่าง คนที่เอ่อ คนมีอายุแล้วกันผมไม่อยากพูด คำ แหมไม่พูดดีกว่าก็คือคนมีอายุบางคนเขาก็แบบว่าไม่ได้เข้าใจเรื่องเกี่ยวกับโลกปัจจุบันเช่นแนวเพลงโทรศัพท์การแต่งตัวเท่าไหร่แต่เขาก็สามารถเรียนรู้ได้ว่าเฮ้ยโทรศัพท์ใช่งี้นะเพลงอ๋อ อะไรเงี้ยเพลงมันจะเป็นแบบแนวแบบไหนแบบ แบบนี้เด็กชอบงั้นเหรออะไรเงี้ยเขาก็สามารถเรียนรู้ได้เพราะงั้น ผมจึงพูดได้เลยว่าคนเราเนี่ยการเรียนรู้เนี่ยมันไม่มีขีดจำกัด คนเราเรียนรู้ได้เรื่อยๆอยู่แล้ว
初めてであれば、まず湯の色を観察し、そして香りを楽しみ、最後に茶をいただくといい。
ใช่ครับอันนี้มันเป็นขั้นตอนแบบ ที่ง่ายๆครับคือการสังเกตสีของน้ำ พอสังเกตได้แล้วเราก็ค่อยดม เอ่อกลิ่นชาเบาๆ พอดมแบบเออพอรู้แล้วว่าเฮ้ยชานี้มันดีนะเราก็เราก็ใช้ชิมชาทันที มันจะเป็น step ครับ คือสังเกตน้ำ น้ำชา ดมกลิ่นชา แล้วก็จิบชา สาม step ง่ายๆ
浅いところから入り、徐々に深きところへと歩を進めていく。これはあらゆる物事に通ずることでもある。リーユエの北西にある行営荘は茶業で有名だ。機会があればそこへ行ってみるといい。
เออเดี๋ยวไป
ただ、
เดี๋ยวไป เดี๋ยวไป
今日話したことの大半は、リーユエの伝統を重んじる俺の習慣に過ぎない。
เอาล่ะ ถึง ถึงจงหลีจะบอกว่าเป็นคนหัวโบราณเถอะ แต่ว่าก็ยังเรียนรู้สมัยใหม่ได้อย่างเยอะมากๆเลย ถือว่าไม่ธรรมดา
茶を飲む習慣や文化は地域によって異なるものだ。異国の地ではその土地の習慣を尊重すべきだということも忘れないでくれ。
ใช่ อันนี้เรื่องจริง คือวัฒนธรรมอ่ะ ของการดื่มชาในแต่ละที่มันแตกต่างกันมากๆ อาจจะไม่ต่างกันมากครับ แต่ว่ามันต่างกัน เพราะงั้นถ้าเราไปดื่มชาในที่ที่ต่างๆ เราก็ควรทำตามประเพณีหรือวัฒนธรรมกันและเคารพในการดื่มชาของที่นั้นๆด้วย มันคือเราจะไปใช้แบบที่เรารู้จักไม่ได้ เราต้องเรียนรู้เยอะๆ มันก็ยังมันก็เหมือนกับพ่ออย่างอย่างที่ผมบอกไปคราวที่แล้วว่า ไม่ใช่คราวที่แล้ว เมื่อกี้เลยว่ามนุษย์นั้นเรียนรู้ได้อย่างไม่สิ้นสุด
おいら完全に理解したぞ。
礼を言おう。このようないい茶を飲むことができ、足を運んだ甲斐があったというものだ。
สรุปมาพักผ่อนหรือมาทำอะไรเนี่ย
もし、いつかお前が茶館に立つ日があ
でもオイラたち忙しいし。
いずれにせよ、機会があれば俺は助力する。
ไม่รู้จะมีโอกาสไหมนี่นี่สิประเด็น
さて、今日はこのくらいにしておこう。お前たちの仕事がうまく、うん。代金はいつも通り、往生堂に請求しておいてくれ。
อีกแล้วเหรอ สรุปเคยพกตังค์มาเองบ้างไหมเนี่ย
じゃあなー。
มา ลูกค้าสองคนของเรา ที่นั่นที่แบบไม่คิดว่าจะได้เจอกันอีกรอบหนึ่ง ผมเคยพูดอยู่ครั้งหนึ่งนะว่าผมอยากให้มอนสแต็กมีเรื่องราวมากกว่านี้ จริงๆรอบคือจริงๆอ่ะอยากให้มีเนื้อเรื่องมามาเลยด้วยซ้ำเพราะผมรู้สึกว่าเฮ้ยตัวละครที่เราเจอกันบ่อยๆตอนนี้ณตอนนี้นะครับก็คือตัวละครของหลีเย่และอินาซึมะแต่มอนสแต็กนี่คือเงียบกิ๊บเลยอ่ะจนรู้สึกว่าเหมือนจนรู้สึกเหมือนผมรู้สึกว่าทีมงานเหมือนทิ้งมอนสแต็กไงก็ไม่รู้
あら、かわいい子ちゃんじゃない。会えて嬉しいわ。
เออ เรียกไม่ได้ยินคำแบบนี้ตั้งนานแล้วนะเนี่ย
まさかこんなところで会うとはな。私もリサと同じ気持ちだ。
もうこんなところだなんて。酒場は体を休めて楽しむにはぴったりの場所なのよ。
นี่ขาดอีกหลายตัวละครในในมอนสแต็กเนี่ย เอาเท่าที่ผมเดาก็คือเยอะอยู่นะ เยอะอยู่ แต่น่าจะมาเรื่อยๆอยู่
はあ、可愛い子ちゃんには想像できないでしょうね。私がどれほど苦労して仕事に追われているジンを椅子から立ち上がらせたことか。
อืม ก็ ก็คิดไม่ถึงจริงแหละ และอีกอย่างคือ เป็น เป็นข้อมูลที่ผมไปเจอมาด้วยแหละ คือ จีนเนี่ย หัวหน้าจีนของเราเนี่ย ดื่มกาแฟหมดสต็อกของเดือนนั้นตั้งแต่ต้นเดือนได้เลย คือเจ้าตัวยังพูดเลยว่าแบบ อ้าวหมดแล้วเหรอ คือแบบ โอ้โห ต้องเป็นคนทำงานหนักแค่ไหนเนี่ย คือท่านผู้ชมลองคิดนะครับ คือท่านผู้ชมอะ สมมติว่า คุณทำงานต้นเดือนอะ อย่างมากกาแฟจะได้ประมาณกี่แก้ว แล้วคือ แล้วลองคิดดูว่าของหัวหน้าจีนอะ คือแบบ สต็อกกาแฟเดือนหนึ่งหมดได้ภายในต้นเดือนอะ คือต้องเป็นคนที่ทำงานหนักมากๆ หรือไม่ก็เป็นคนที่ชอบกินกาแฟแล้วทำงานหนักมากๆ
それにまだ来たばかりなのにジンたらもう心配した表情をしているし。
อืม หน้าตานี่ก็ ก็กังวลจริงแหละ
リサ。
กังวลเยอะไปแล้วเนี่ย
そうだな。ジン団長は代理団長だし、でも、せっかく来たんだから、ほら、こいつに美味しいドリンクをつ。
はあ、息抜きの仕方を学ばなきゃ。かわいこちゃん、ロマンティックオーダーを一杯いただけるかしら。サイズはミディアムで甘めにしてちょうだい。
หวานๆเหรอจัดไปครับ
ジンは
ได้คนเหรอครับว่าไง
何にする？
รับอะไรครับคุณลูกค้า
ああ、私はコーヒーでいい。同じミディアムサイズで頼む。
ジン団長、普段からコーヒー。
ありがとう。だがやはり眠気を覚ますようなものがの。あ。
แหม ก็ นะ อ่ะ ดูสูตรแบบ สูตรน่าจะอันนี้สินะ โอเค มีชา มีนมแล้วก็คาราเมลใช่ไหม โอเค ไหน มี มีชานมแล้วก็คาราเมล เอาไปแก้กลาง แล้วหวาน แล้วก็หวานหวานหน่อย งั้นจัดไปครับ คาราเมลสามไปเลย จัดหวานหวานไป แหม อันนี้เป็นแก้วกลางสินะ โอ้โห เกือบ อีกนิดเดียวคือเกือบละ ขอกาแฟแก้วกลางอ่ะ ฮ่า อ่ะ ผมให้สามเลย อันนี้รู้สึกว่ามันยังง่ายเลยเนี่ย อาจจะเพราะว่ามันยังอยู่ในเนื้อเรื่องนะครับเนี่ย มันเลยค่อนข้างง่าย แต่พอเข้าไปเล่นเองน่าจะยากอยู่พอควร อ่ะ เข้มข้นให้เลย หวานๆจัดคาราเมลไปให้เยอะๆ
ほら、この甘さ、ちょうどいいわ。
ああ、コーヒーもコクがあって、苦味も。リサが言ったことを、私も、
え？
最近、自分の足りない点をよく反省することがある。仕事の効率も能力も、あらゆる面で改善の余地があると。私のストレスが、きっと知らない間に、リサにも影響を与えてしまっていた。え？
แน่นอน
そうね。ほら、可愛い子ちゃんだって分かっているみたいよ。
ให้ตายเถอะ แค่นี้ก็ดูไม่ออกเลยเนี่ย
あなたがあまりにも疲れた顔していたから、一緒にお酒やお茶を飲んで。それなのに、ここでもあなたは仕事のことばかり考えているんだもの。そんなんじゃ、私だって悲しくなるわ。
ใช่แล้ว เวลาเราไปดื่มกับเพื่อนหรือกับใครก็ตามเนี่ย เวลาไปดื่มอ่ะ พวกร้านต่างๆอ่ะ หรือไปกินนู่นนี่นั่น คือเขาจะลืมเรื่องงานเรื่องอะไรไปหมดเลย เขาจะรู้สึกผ่อนคลายมาก อย่างล่าสุดที่ผมไปกินกับเพื่อนมาเนี่ย คือผมอ่ะไม่ได้คิดเรื่องงานเลย ผมอ่ะคือปล่อยเลยนะ คือผมอ่ะรู้สึกไปผ่อนคลายอย่างเดียว ผมไม่ได้คิดเรื่องงานเรื่องนู้นเรื่องนี้เลย ผมรู้สึกว่า เออ ผมมาผ่อนคลาย ผมมาแบบทำให้ตัวเองสบายใจ ทำให้ตัวเองรู้สึกไม่ต้องเครียดเยอะเกินไปอะไรเงี้ย ก็เลยแบบ คนที่ยังคิดเรื่องงานในขณะที่มาพักผ่อนนี่ ผมยังคิดว่ามัน มันผิด ผิด ผิดไปเยอะอะ ผิดประเด็นไปเยอะเลย คือมาพักผ่อนแต่ว่ายังมาคิดเรื่องงานนี่มันรู้สึกแบบไม่ใช่ละ
ずっと気を張り詰めていたら、いつか倒れてしまうわよ。
อืม เหมือนมัน เหมือนเนื้อเรื่องของจีนนะครับ คือผมจำได้เลยว่าแบบทำงานหนักจนป่วยก็ยังทำงานอยู่ดี เท่าที่ดูนี่ชุดใหม่หรือเปล่าเนี่ย ได้เป็นชุดใหม่นะ แต่ว่าเขาจะเอาชุดนี้เป็นชุดมาตรฐานละทางนั้น แม้ก็ไม่แปลกนะ เพราะว่า คือแบบโดนสั่งให้แบบปิด ปิดมิดสักขนาดนี้นี่นะ
君もそう思うのか？
แน่นอน
はあ、どうやら息抜きすることを学ぶのが私にとって一番の課題のようだ。
ああ、仕事をするときはしっかり仕事をして、休むときにはゆっくり休む。わかりやすく。
な、なるほど。ありがとう。酒場は飲み物を飲むだけでなく、気分まで明るくしてくれる場所だったのだな。
ええ、そうね。でもそれは、バーテンダーが誰か、今日は可愛い子ちゃんのおかげで、ジンを説得できたわ。あなたの口がとても上手だからでしょうね。 <laughs> それじゃあ、私たちはこれで。
อ้าวแล้วค่าค่าใช้จ่าย แล้วค่ากาแฟกับเครื่องดื่มนะครับ
機会があれば、またここに来て息抜きをしようと思う。
あ、じゃあな。
ฮะ เมื่อกี้ญี่ปุ่นเหรอวะ เหมือนไม่ใช่ญี่ปุ่นไงก็ไม่รู้ จบแล้วเหรอ คือแค่เนี้ย โอ้โห ความรู้สึกคือ โคตรจะสั้นเลย อ๋อ เดี๋ยวรอปลดอยู่ แม่ เดี๋ยวรอประมาณ part สองนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมทำแน่นอน เพราะผมรู้สึกเออ มันน่า มันน่าจะสนุกดี ก็ ก็เช่นเคยครับ หากท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตาม part สองของ ของเออ อะไรนะ ของจิบแห่งความฝันอันมัวเมานะครับผม อย่าลืมนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
お前はもう死んでいる。